สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้สาวเฟิร์นอยู่ที่ หน้าร้านหนานชานพันไม้เนอะเจ้า ก็จะเป็นที่เพาะพันธุ์กิ่งชำพันธุ์กล้าไม้ทุกชนิดนะเจ้าเนี่ยเจ้า กะสาวเฟิร์นจะให้พอเนาะ มีกูอย่างเลย อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะเจ้าเนี่ย เป็นหน้าร้าน ที่เพาะชำออกมาแล้วนะเจ้าเนี่ย ก็มีทุกอย่างแหละ ก็มีต้นมะปงมะปรางมี ทุเรียน สาวเฟิร์นจะให้ดูเนาะ ว่ามีมุมอะไรอย่างของ มีทุกอย่างนะเจ้า กระทางเส้นที่เราจะไปเชียงคำนะเจ้า เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงอะไรอย่างทุกชนิดนะเจ้า นี่ก็จะเป็นพันธุ์ ต้นลำไยเนี่ยหลายอย่างนะเจ้า นี่ก็ต้นใหญ่ละก็แล้วแต่ราคาเนาะ ถ้าใครมาซื้อใครได้ต้นใหญ่ก็ราคาแพงน้อยนึง แต่อันอย่างจะเอี้ยเลยเจ้า เนี่ยก็อันนี้ก็เป็น ตีขายต้นไม้ของนานชานพันไม้นะเจ้า สาวเฟิร์นจะให้ดูรอบๆบริเวณรอบๆเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นถนนติดเลยตรงนั้นก็ทางไปบ้านสาวเฟิร์นนะเจ้า <laughs> ติดกันเนี้ยเนี่ยเข้าไปเนี้ยน้อยเดียว นะเจ้า นี่ออกออกแก่นแล้วนี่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  อันยังไว้น่ะ เขาห้องอะยังไว้เนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ไฟกะ อ๋อมะกอก ต้นมะกอกนะเจ้านะ ลูกมะกอกออกแล้ว พุ่นก็จะเป็นมะม่วงกิ่งใหญ่นะเจ้า นี่ต้นมะกอก แก่นเขาด้วยนั่นนะ เหมาะขนาดนะเจ้า นี่ต้นมะต้องนะเจ้ามะต้อง นี่ก็จะเป็นหน่วยแล้วก็เป็นฮะ อันนี้จะเป็นกิ่งที่ว่าเขา ติดตานะเจ้า ติดตาต่อกิ่ง ที่ช้ำก็จะมีต่างหาก ต้นมะต้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดนะเจ้า ก็มีหลายอย่าง มีทุกชนิดนะเจ้า ถ้าใครจะมาซื้อก็มาซื้อได้เลย ก็เขาก็ดูแลดี นะเจ้าบริเวณก็กว้างขวาง กว้างขนาดเพราะว่ามันเป็นหน้าร้าน นะเจ้า อันอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นป้าย ป้ายราคาต่อใดต้น ต้นละห้าสิบบาท มะม่วงแดงนะเจ้า ต้นห้าสิบ มะม่วงแก่นแดงๆนะ เขาก็จะเขียนป้ายไว้หมดเนาะ ห้าสิบบาท มะนาว มะนาวแป้น กะสิก สิกนี่ก็จะเป็นต้นไม้อะเจ้า นี่มะยมชิดนะเจ้า มะยมชิดมันตายแล้ว มันเหลือแต่ไอ้ ต้นอันนี้นี่ อันนี้ของห้องว่าไอ้ใบ ใบที่เขากินกะลาบนะเจ้า กบิลพัด นี่ก็จะเป็นต้นไผ่ เนี่ยมีหลายอย่าง มีทุกอย่างเลยนะเจ้า ต้นไผ่หวาน นี่ก็จะเป็นมะนาว อันนี้จะเป็นอยู่หน้าร้านนะเจ้า หน้าร้านติดริมถนน ตำแหน่งตีนานชานพันไม้ ก็ในสวนพุ่นกับนานชานพันไม้เหมือนกันนั่นน่ะ ตำแหน่ง นะเจ้า ก็ไปจนสุดพุ่นนะเจ้า สุดพุ่นบริเวณกะ เนี่ยที่บ่ใจเพิกนี่เพิกเดียวนะเพิกพุ่นก็มีนะเจ้า หลายที่หลายอย่าง นะ มีนักขนาด มีหลายอย่าง สาวเฟิร์นก็ให้ดูเนาะ ก็เขาก็จะเขียนราคาไว้หมดนะเจ้า ว่าราคาตัวใดตัวใด อันนี้ก็จะอยู่ติดถนนนะเจ้า ติดถนนเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียน มันจะอยู่สองซีก ซีกนี่ซีกหนึ่ง แล้วก็ตรงพุ่นอีกซีกหนึ่งนะเจ้า ตรงพุ่นอีกซีกหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นที่เขาขาย เขามาซื้อ รถเขามาซื้อ เขามาขาย เขาก็มาเดินดูเนาะ ว่า ต้นนี้ตัวใดตัวใดตัวใด เขาก็ซื้อไปปลูกนะเจ้า เหมาะขนาดนะเจ้า ตรงในนี่ยังเหมาะเลย อันนี้สาวเฟิร์นเดินมาทางในละ จะเป็นทุเรียน ทุเรียนก็มะขาม มะขามหวานนะเจ้า ตรงนั้นก็จะเป็นมะหนุน ต้นใหญ่ๆจะอันน่ะ ถ้าใครเอาไปปลูก มันก็ จะขึ้นไว้นะเจ้า แต่มันก็แพงน้อยหนึ่ง เจ้าเนี่ยบริเวณนั่นก็คนงานหดน้ำอยู่ เขาหดน้ำอยู่นั่น ก็มีคนงานดูแล ถ้าบ่ดูแลก็ อย่างว่าแล้วเนาะต้นไม้ ถ้าจะทำเองคนเดียวก็บ่ไหวก็ต้องจ้างนะเจ้า บ่จ้างก็อยู่บ่ได้ เขาอยู่ได้เขาก็อยู่ได้ ก็เป็นปกติเนาะ เจ้า ก็ต้นงามๆตรงนั้นนะเจ้านี่จะเป็นต้นทุเรียน ทุเรียนนี่ก็ เขาก็เอา ที่ว่าเฟิร์นบอกว่าที่ว่ามันอยู่ในปุ่นอะ ที่เขาเอาไปติดตาที่เขาใส่ถุงอะเพาะชำอะ เขาห้องว่าขอบทั้งเหนือนี่ห้องขอบพอขอบเสร็จปุ๊บมันแตกอันนั้นมาเขาก็จะมาใส่ถุงจะแอกเก้า เนี่ยนะเจ้า เขาก็จะมาใส่ถุงใส่ถุงใหญ่ที่แรกเขาจะใส่ถุงน้อยก่อน เขาจะขยายไปเรื่อยๆนะเจ้า ขยายให้ต้นมันใหญ่เลย เนี่ย เขาจะขอบทั้งเหนือห้องขอบ แต่ทั้งภาษากลางเขาก็อาจจะห้อง แต่ว่าใส่ถุงเพาะ ช้ำ เขาห้องว่า สาวเฟิร์นก็ลืมไปแล้วนี่เขาห้อง ทั้งเพศห้องขอบ ขอบกิ่ง นะเจ้าก็สวยงามขนาดเลยอะ กว้างตรงนี้ตรงนี้สีกเดียวนะ ถ้าสีกเผือกปุ้นก็จะมีต้นไม้ตัวเดี๋ยวสาวเฟิร์นก็จะไปถ่ายให้พอเนาะ นะเจ้าเดี๋ยวสาวเฟิร์นก็จะมาอัปเดตให้พอ เนี่ยตรงนี้บ่เคยถ่ายให้สักรู้สักเตือเพราะว่าบ่ว่างวันเนี้ยว่าง วันนี้กลับมาจากงานกันเลย แวะหาอา พอดี ถ่ายก่อน นะ ว่าจะถ่ายหน้าร้านบ่ทันได้ถ่ายสักเตือเลยก็ขับรถเข้ามาก็เลี้ยวเข้าบ้าน เลยก็เลี้ยวเข้าบ้านอยู่ นะ นี่จะเป็นต้นมะนาวนะเจ้า สวยงามมากๆเลยอะ ตรงนั้นจะเป็นมะนาวตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะเจ้า ทุเรียน ตรงนี้เมาะ อันนี้ตีตีตายแล้วเดี๋ยวเขาก็จะตัดเขาจะเอาดินนะเจ้า เดี๋ยวเขาก็จะให้คนงานมาเคาะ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 เอาดินออก เพราะว่าดินนี่ จะต้องเอาไปผสม มาทำใหม่ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะเจ้านี่มะพร้าวน้ำหอม ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มทุเรียนหมดเลยทุเรียนพันธุ์น้อย นี่สาวเฟิร์นจะเดินมาหน้าร้านนะเจ้า นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปในซอย ในซอยบ้านห้วยเกียง สาวเฟิร์นอยู่บ้านห้วยเกียง เนี่ยเจ้าอันนี้อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าร้าน ทางบ้านเข้าบ้านสาวเฟิร์นเข้าไปน้อยเดียวก็ถึงละ เนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าร้านนะเจ้า นี่จะเป็นซอยเข้าข้างใน อันนี้ติดสาวเฟิร์นถ่ายมาตะกี้นะเจ้าเนี่ย ก็จะไปสุดปุ้นนะเจ้า นี่จะเป็นต้นทุเรียนใหญ่ นี่จะเป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะเจ้าเนี่ย ทุเรียนหมอนทอง สาวเฟิร์นว่าจะเอาไปปลูกอยู่ให้ฝนมันตกกัน เนี่ยก็จะเอาตามตะเข่งเนี่ยจะเอาไปปลูก ตรงนี้จะเป็นบริเวณข้างหน้า เนี่ยเจ้า สวยงาม เป็นที่เพาะชำที่ขาย ที่หน้าร้านที่เธออู้ง่ายๆว่าเป็นหน้าร้าน หน้าร้านขาย ขายของนั่นไงดินที่ว่าสาวเฟิร์นเขาพอวันนั้นอ่ะก็จะมาขายวางขายอย่างเงี้ย เจ้า ตรงนั้นก็จะเป็นต้นทุเรียนใหญ่เขาก็จะวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะเจ้าฮะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้นี่ก็จะเป็นดินใครไปซื้อต้นไม้ปุ๊บก็ซื้อดินไปตัวเองนะเจ้า เขาก็จะเอาไปเพาะ นี่จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ตรงนั้นเลย เนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าบ้าน หน้าหน้าบ้านหน้าร้าน ว่างๆมาสาว สาวเฟิร์นก็มา บางทีก็มาช่วยขายบางทีก็นั่นเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ความว่าง วันเนี้ยว่าง สาวเฟิร์นก็เลยมาถ่ายเนี่ย ทุกทีมาจะบ่ว่างจะรีบ เพราะว่าหน้าที่สาวเฟิร์นเนาะ ทุกคนก็มีหน้าที่เป็นปกติธรรมดา เนี่ยเจ้าก็จะงดงามมากๆเลยเนี่ย เนี่ย ตรงนี้จะเป็นดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้านะเจ้า จะมีคนมาซื้ออยู่ วันวันหนึ่งก็ได้รายได้นักอยู่ขายเข้า ตรงนั้นก็จะเป็นวิวภูเขาแล้วเจ้าสวยงาม มันจะเป็นดอกไม้ตรงนั้นนะ ดอกไม้แดงของกินแดงนี่ก็จะเป็นดอกเข็มนะเจ้า ก็สวยทุกมุมนะเจ้า สาวเฟิร์นก็มาถ่ายให้พ่อเนาะว่าอยู่จะได้เนาะ เนี่ย นี่ เป็นดงเลยอะ เพราะว่าจะเป็นสาขาใหญ่ตรงตรงนี้ อำเภอจุนนี่จะมีอยู่ตรงนี้ที่เดียว ต้อง ปกติเนาะ ธรรมดาแหละ ของมันมีจุดเดียวมันก็ต้อง อย่างว่าแหละ แต่ว่าอำเภอเชียงคำมาเยอะ แต่อำเภอจุนนี่จะมีอยู่ร้านเดียวเนี่ย นั่นก็จะเป็นดอกกุหลาบนะเจ้า ดอกกุหลาบที่สาวเฟิร์น ที่สาวเฟิร์นให้ลงเฟซอยู่เลยเลย นะเจ้า อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบ มุมดอกไม้ ก็สวยงาม ก็วันนี้สาวเฟิร์นก็เอา บรรยากาศหน้าร้าน ขายต้นไม้ให้พ่อเนาะ ยังไม่ได้ไปไหนเตยเตอะ จะเป็นหน้าร้าน นะเจ้าก็ไปจนสุดปุ่นนะเจ้า ก็มีอยู่สามที่สี่ที่ที่ดงเคียนปุ่นที่หนึ่ง นี่จะเป็นดอกมะลิ ดอกมะลิก็กำลังออกดอกนี่สวยงาม เจ้า หอม สวยทุกมุมเลย นะ ก็เขาก็ดูแลดีลูกน้องเนาะก็จ้างแล้วอ่ะ ก็ยังว่าแหละ แต่วันนี้ก็สาวเฟิร์นว่างสาวเฟิร์นก็เลยมาถ่าย ในร้านหน้าร้านให้พ่อนะเจ้าเพียใครสนใจอะไรอย่างนี้ สวยงามมากๆเลยนะ เนี่ยเจ้า เหมาะเหมาะเขาเลี้ยงเป็นแถวมันก็ ทำได้อย่างสวยงามเลย มีแต่ดอกไม้สวยๆตรงนั้น มาตรงไหนเนี่ยนะ นี่ เนาะ สาวเฟิร์นพาพอเนาะพาชม สาวเฟิร์นพาชม นี่ว่างดงามขนาดไหน มันก็ งดงามมากๆเลยเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติดีดี ธรรมชาติที่ได้เงินน่ะ <laughs> พูดง่ายๆ ใครไปใครหันก็อยากใครได้โอ้เขาก็ซื้ออีก ธรรมชาติที่ได้เงินน่ะ ได้เงินได้ความสุข นะเจ้าพอมาถึงตรงนี้ก็ จะเป็น จะสิ้นสุดตรงนี้นะเจ้าที่ นะ จะสิ้นสุดตรงนั้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นโรงเพาะแต่ก่อนก็อยู่เพาะตรงเนี้ย มาเดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ปุ่นแล้วติสาวเฟิร์นถ่ายให้พอนะ นี่ก็จะเป็นดอกบัวนะเจ้า ดอกบัวน้อย นั่นนะเจ้า นี่จะเป็นตังใน นี่จะเป็นต้นลำไย นี่ก็จะเป็นตีเพาะช้ำตีว่า หดน้ำแล้วก็ตีอบ อบต้นให้มันแข็งแรงนะเจ้า คลิปนี้สาวเฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า ขอบคุณเจ้าที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า นี่จะอยู่หน้าร้าน หน้าร้านหนานชานพันไม้ เนี่ยเจ้า ทั้งเหนือห้องหนานนะเนาะ ก็ยังว่าแหละ <laughs> คนละภาค ภาคไหนกับภาคหนึ่ง ขอบคุณเจ้าที่รับชม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า